สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคน ฟูอินเซอร์ดังทางประเทศกัมพูชานะออกมานะ เปิดรับบริจาคเงินนะ เพื่อจะไปซื้อหน้ากากนะ ฟูอินเซอร์กัมพูชาคนนี้นะมีคนติดตามเป็นล้านได้บ่แม่นคนติดตามน้อยๆนะ แล้วออกมาบอกว่านะจะเอาเงินนะที่บริจาคนะทางประเทศกัมพูชาประชาชนกัมพูชานั้นบริจาคให้จะเอาไปซื้อหน้ากากมากัน อ่าแก๊สพิษต่างๆเนี่ย เขาเอามาจากเรื่องนี้นะ อันที่ fake news ทางเขมรเขาสร้างขึ้นที่เขาบอกว่าอันประเทศไทยนะ อันปล่อยสารแก๊สพวกนี้นะตุยคนในประเทศอันกัมพูชาคนว่านะเอ้ยนะนะ อันนี้นี่ ถ้าคนบ่เงิกนะเอารูปภาพนี่ไปเปรียบเทียบก็ได้นะในอินเทอร์เน็ตมันก็ฮู้แล้วนะว่ามันแท้หรือปลอมนะ มัน อันเป็น เครื่องบินที่ทางประเทศ แอล เอ นะที่เขาดับไฟป่านะ ตอนช่วงที่เกิดไฟป่า มันไม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแท้นะเขาเอามา fake news นี่นะอินฟลูเซอร์เด็กอ่าคนนี้นะอ้างมาจากว่านะอันกษัตริย์เขมรก็เป็นคนอันแชร์นะและก็ อันผู้นำนะก็เป็นคนกดแชร์นะ แชร์อันรูปภาพ fake news นี่นะช่วยกันแชร์นะ สุดท้ายอย่างปุ๊ติ๊กนะ เพื่ออยากใส่ให้ทางประเทศไทย และมีเขมรหลายคนเงิกโอนเงินไปให้ฟูอินเซอร์คนนี้ โอนเงินเข้าไปนะเพื่อจะมาซื้อหน้ากาก มาใส่นะอืม ซื้อหน้ากากมาใส่เลยว่าตัวเอาเงินคนในประเทศตัวเองเขมรต้มเขมรเขมรนี่แหละเขมรต้มเขมรนะนะ สุดท้ายแล้วเป็นจังไดนะประชาชนเสียเงินฟรีนะ ฟูอินเซอร์บานเจี๊ยบนะจะมาซื้อกันยังนะบ่แม่นเรื่องจริงนะเป็นฮอดฟูอินเซอร์นะคนติดตามเป็นล้านน่าจะหาข่าวสารหรือว่ากองข่าวสารดีๆกว่านี้นะ เห็นบ่นะผลของอัน วุ้นเส้นมันใส่ fake news หลายนะนะ คนในประเทศเงือกนะคนในประเทศก็เฮ็ดตามเสื้อไปเบิดนี่พากันแชร์เรื่องราวอัน เฮลิคอปเตอร์อันนี้นะนะ ลายลายเติบลายอีดีนะที่พยายามมาปั้นกระแสว่าไทยใช้สารเคมีใช้สารพิษโรยนะ อันตอนปะทะกันกับอันอันทางกัมพูชานะนะ ว่าไทยหันจะตุยล่างเผ่าพันธุ์เขมรเพิ่นว่านะเอ้ยนะเป็นจังไดนะ ผลของพวกแก้วสร้าง fake news ใส่กันเอง เห็นบ่คนในประเทศกัมพูชานะเงือกเห็นบ่นะ ขนาดฟูอินเซอร์ยังเอามาตัวเอาเงินคนในประเทศตัวเองได้นะเห็นบ่นะผลกรรมของวุ้นเส้นเฮ็ดเอ็นลงล้วนๆนะ วุ้นเส้นมันเอาไปแชร์เนาะแล้วก็อันเขาบอกว่ากษัตริย์เขมรก็เอาไปแชร์มันบอกนะ และแถมบ่พอนะเมียของฮุนเซนก็ไปแชร์นะคลิปนี่แหละนะอัน ที่อันเครื่องบินลอยนี่แหละนะอืมเป็นจังใดล่ะนะ คือคักบ่นะ ตัวคนในประเทศกันเองนะ ผลสุดท้ายก็ <laughs> ไผล่ะ ประชาชนพวกเจ้าเดือดร้อนเองนะโอนเงินไปให้อินฟูผู้นี้นะ ว่าแต่ไปซื้อหน้ากากมาแล้วจะไปใส่อยู่ใส่ปะเนี่ย <laughs> ซื้อมาแล้วจะไปใส่อยู่ใส่นะซื้อมาแล้วจะไปแจกให้ไผนะ คิดดีๆก่อนเฮ็ดเด้อนะกัมพูชาเอ้ยนะเฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้นะตัวกันเองเห็นบ่นะ มันอันที่ปิดอยู่นั่นก็คืออันเป็น ไอ ดี เนาะหรือว่าอัน คิว อาร์ code นะให้สแกนเงินเข้าไปบริจาค ให้กับอินฟูผู้นี้นะหลายคนตกเป็นเหยื่อหลายคนลงโอนเงินเข้าไปนะเพราะเชื่อว่า อัน จะเอาเงิน ไปซื้อหน้ากากแล้วมาแจกจ่ายให้ประชาชนเพิ่นว่า เออคักบ่นะ ตัวกันไปตัวกันมาม่วนกุ๊บ เออนะ คือได้แท้นะบ่เบิ่งข่าวบ่ติดตามข่าวในบ่บ่ไปสมเทียบในบ่นะว่าอันใดคือเรื่องจริงอันใดบ่แม่นเรื่องจริง ถ้าไทยจะเฮ็ดแบบนั้นหั่นนะนะ เขาบ่เอามาเฮ็ดหรอกอันที่โปรยสารเคมีหั่นนะหรือว่าสารพิษต่างๆหั่นนะ แค่เขาใส่อันนั้นน่ะบึ้มบัดเดียวก็เบิดแล้วนะ เขาบ่เฮ็ด ไทยเขามีจรรยาบรรณพอเนาะเขายึดหลักสากลในการรบกันเขาบ่ตุกติกนะ หลายคนนะที่สร้าง fake news ขึ้นนะทางประเทศกัมพูชาหลายคนที่พยายามสร้างข่าวปลอมข่าวสารลวงโลกลวงสายตาคนในประเทศลวงสื่อต่างๆสื่อหลักของเขมรกันลวงกันไปนะสุดท้ายเป็นจังไดนะ ผลสุดท้ายเป็นจังไดคนในประเทศตัวเองเชื่อเป็นตุเป็นตะนะ ได้ปิดไผนะปิดประชาชนตัวเองจนตัวนะ ปิดหูปิดตาประชาชนตัวเองโดยที่เขาไม่ได้รับข่าวเรื่องจริงนะอืม ขนาดโฆษกอันอันนี้ก็ยังเป็นไปนำเขาเนาะอันมาลงมาลีฮัน เป็นไปกับเขานะเอ้ย จวดพวดนะบัดนี้นะ ฟูอินเซอร์บานเจี๊ยบเห็นปะ <laughs> โอนไปให้มันหลายๆเด้อนะโอนเข้าไปหลายๆนะ ไปซื้อหน้ากากมาแจกแล้วเขาจะนั่งหัวขวนกันเบิดบ้านเบิดเมืองนะ สื่อสายตาชาวโลกก็กับเบิ้งหู้อยู่ดอกนะเขาก็เอาพอเอาไปเปรียบเทียบอยู่ดอกว่า มันเป็นรูปภาพอยู่ใส่นะ เขาบ่ได้เงิกสมัยนี้นะว่าจะมาตัวกันแล้วเขาบ่มีการสมเทียบบ่มีการเอาไปเปรียบเทียบนะกับ อันรูปภาพอื่น ถ้าเกิดว่ามีคนทักท้วงมานะ ยังมีแต่เขมรนี่ได้ที่บ่ฮู้นะพยายามก๊อปปี้พยายาม เอาของคนอื่นมาหลายเห็นบ่นะสุดท้ายแล้วก็เอ้ยนะเชื่อกันเบิดบ้านเบิดเมือง <laughs> เชื่อกันแบบบ่งูหัวขึ้นนะเชื่อกันแบบเป็นตุเป็นตะนะ เชื่อกันแบบ เชื่อจนว่าบ่มีความว่าลงเหลือให้ไปเชื่อเรื่องอื่นนะ เออนะ สร้าง fake news สร้างข่าวปลอมคักๆหลายนะเอ้ยนะอืมนะ จังใดก็คอมเมนต์ต้มคอมเมนต์เองบ่มีไผเดือดร้อนหรอกคอมเมนต์เดือดร้อนเอง <laughs> คอมเมนต์เดือดร้อนเองเนาะฟูอินเซอร์ก็ได้โอกาสในเฝ้าเปิดโอกาสนะกินรวบเห็นบ่นะ คนที่เป็น ผู้เสียหายกับประชาชนคนเขมรส่วนตัวนะแม่นประชาชนไผ่ดอกนะ วุ้นเส้นพาเขาเฮ็ดหยังเด้เนาะสั่นแหละแซไปสุ่มสี่สุ่มห้านะวุ้นเส้นเอ้ยนะ แซกันไปมั่วซั่ว แซกันไปเป็นตุเป็นตะนะเออเขมรต้มเขมรจนเปื่อยนะเปื่อยของแท้ได้นี่แหละเขาว่าเปื่อยบ่มี อันคำว่าหยาบเลยนะ <laughs> เปื่อยสนิทนะต้มเปื่อยของแท้นะ ดีใจบอกวุ้นเส้นนี่เป็นผลงานอันดีเด่นนะที่พากันสร้าง fake news นะอืม เอา เขมรต้มเขมร